ยังไงครับ <laughs> ผู้ตัดสินมาคุยกับกำพลก็ถึงว่าไม่ยิงสักทีนะครับ เอาละครับทีมเยือนครับ
นึก
ลุ้นประตูขึ้นนำครับจุดโทษ วิลเลียนป๊อปกับทางกำพลปฐมอัคกุล ทำสมาธิอยู่นานเลยครับ วิ่งมาเท้าขวาแล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห หลอกหน้าเท้าไปคนละทางเลยครับ หนึ่งศูนย์ นาทีห้าสิบเจ็ดครับเมืองทองยูไนเต็ดบุกนำครับ
เป็นประตูที่สิบห้าในฤดูกาลของวิลเลียมพ็อปนะครับและเป็นการยิงราชบุรีเป็น ลูกที่เจ็ดนะครับจากการเจอกันเจ็ดนัดครับ เป็นตัวแสบของราชบุรีไปแล้วครับวิลเลียนพ็อป
เอาว่าฤดูกาลนี้นี่แกยิงไปกลับเลยนะครับ เสียท่านิดเดียวครับจังหวะของสัญชัยนนทศิลาครับ เสียประตูไปเลยครับ
ดึงจังหวะหลอกกระโดดยิงเหมือนจอร์จินโญ่กับบรูโน่แฟร์นันเดสของแมนยูนะครับ
คือดูกำพลก่อนนะครับ กำพลพอทิ้งตัวไปทางขวาก็ยิงสวนเลยครับ <laughs> โอ้โหเพราะว่าคือพอทิ้งตัวแบบนั้นโอกาสกลับมามันก็ไม่น่าจะทันแล้วแหละครับ
แล้วก็เป็นการลดช่องว่างในการลุ้นตำแหน่งดาวซัลโวของลีกนะครับตอนนี้ก็ยิงสิบห้าลูกนะครับ ได้หลังสุภชัยใจเด็ดเหลือสองประตู
คแรน กลับคืนมากรวิทย์ไม่ล้ำนะครับหักมาลูกนี้ติดธนวัฒน์ครับ แล้วเคลียร์ทิ้งออกมาบอลที่ปรเมศ ให้เจริญศักดิ์ คณะครับ ไหลคือเจริญศักดิ์เจริญศักดิ์ชิงได้ก่อนปลายยาวนะครับงานนี้เอาละครับเจริญศักดิ์จะยิงเองไหมยิงเองไหมเปิดลูกนี้แล้ววิ่งมาแท็กนี้เรียบร้อยครับ สองศูนย์เลยครับปรเมศอาจวิไลครับโอ้โหสองประตูมาติดต่อเลยครับสำหรับเมืองทองยูไนเต็ด
แนวรุกของเมืองทองเริ่มแผลงฤทธิ์นะครับ วันนี้ทำประตูได้ทั้งวิลเลียนพ็อปและก็ปรเมศอาจวิไลนะครับ ลูกที่สิบเอ็ดในฤดูกาลแต่ว่า จังหวะนี้ต้องให้คะแนนเจริญศักดิ์วงกรเต็มสิบนะครับสำหรับแอสซิสต์ที่ ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็จบสกอร์โดยปรเมศอาจวิไลครับ
คือจังหวะโต้กลับเนี่ยคือจุดที่มันทำให้เมืองทองได้เปรียบคือความเร็วของเจริญศักดิ์นะครับชิงบอลได้ก่อนกองหลังของ ราชบุรีนะครับ นี่ครับจุดเริ่มต้นจังหวะตรงนี้ครับคณะให้มาที่โอ้โหเจริญศักดิ์ยังยืนห่างๆนะครับ แล้วเดี๋ยวดูสปีดของเจริญศักดิ์นะครับ วืบครับโอ้โหจิรวัฒน์เข้าพลาดนะครับโดนยกหนีหายเลยครับแล้วเจริญศักดิ์ก็มองเลยครับสุดท้ายเปิดดีด้วยนะครับ เปิดแบบนี้นี่เข้าตาคนที่นั่งชมเกมอยู่วันจันทร์แน่นอนนะปกตินี่คือคือหลายคนบอกว่าไม่เจ็บไม่ป่วยนี่ยังไงแกก็ติดนะครับทีมชาติในยุคของอิชิอิ
สร้างชื่อแล้วก็เล่นดีมากๆในสมัยร่วมงานกับอิชิอิที่สมุทรปราการนะครับ ห้าแอสซิสต์นะครับสำหรับเจริญศักดิ์วงกรในฤดูกาลนี้ครับ ส่งให้ปรเมศยิงลูกที่สิบเอ็ดในฤดูกาล